สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หัวข้อนี้คือเจ้ากรรมนายเวรอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ มาดูกันเนาะ ขอพลังงานชาวราศีกุมลัคนากุมกันเลยนะคะ มาดูซิว่านะคะเขาอยากจะสื่อหรืออยากจะบอกให้คุณทำอะไรอะไรแบบเนี้ยหรืออยากจะเตือนอะไรมันได้หมดเลยนะคะ มาดูซิว่า เขาอยากสื่ออะไรมา ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ โอ้ใบแรกเลยกามเทพนะคะ ความรักความสุขความสมหวังหรือว่าความถูกใจนั่นเองคุณไปทำอะไรให้เขาถูกใจถูกอกถูกใจหรือเปล่านะคะแม่หมอไม่รู้นะว่าชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยคุณไปทำบุญอะไรให้เขาไหมหรือไปแผ่เมตตาอะไรให้เขาหรือเปล่านะคะแม่หมอบอกเลยว่าการกระทำที่คุณทำมันถูกใจเขานะคะ มันถูกใจเขานะบางคนแบบแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนไป นั่งสมาธิแผ่เมตนั่งสมาธิหรือว่าไปอะไรนะสวดมนต์ไปสร้างโรงทานอะไรแบบนี้ก็ได้เนี่ยแล้วคุณแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรคุณอย่างเงี้ยแม่หมอบอกเลยว่าเขาจะมาบอกว่าเขาถูกใจนะในสิ่งที่คุณทำให้เขาการกระทำที่คุณทำอ่ะ มาดูกันต่อนะคะไพ่นี้จะบอกอะไร Tower อะไรนะ <laughs> ไพ่จักรพรรดิ นะคะแล้วก็หนึ่งเหรียญนุ้ยเขาประทับใจจริงๆนะคะจากตอนแรกอ่ะเขาค่อนข้างที่จะแค้นนะโกรธเกลียดมากเลยเนี่ยมันเป็นอารมณ์นั้นอารมณ์แค้นอารมณ์โกรธเกลียดอารมณ์อยากจะทำลายล้างคุณมากๆนะมันเป็นอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าพอเขาได้รับสิ่งนั้นมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นที่คุณส่งให้เขาที่คุณทำให้เขาอะนะความเป็นอยู่เขาดีขึ้นความเป็นอยู่เขามั่นเขาสุขสบายขึ้น นะคะหรือเขาอาจจะไปอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นก็ได้เนี่ยแล้วก็มีหนึ่งเหรียญขึ้นมานะมันบ่งบอกถึงมันเป็นอะไรที่วิเศษสุดเลยสำหรับเขามันเป็นความโชคดีมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยของเขาอะในสิ่งที่ เนี่ยคุณทำให้เขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขารู้สึกแบบนั้นนะคะรู้สึกถึงความสุขความมั่นคงหรือสิ่งดีๆที่น้อมนำให้กับเขาแบบนี้เป็นต้น อ่ะมาดูต่อนะคะ ดีนะ รู้สึกว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแหละนะมาดูกันต่อนะคะเจ้ากรรมนายเวรคุณอยากสื่ออะไรอีกนะคะ โอ้อัศวัตถามานะคะไพ่ใบนี้ เป็นไพ่แห่งนักรบนะคะชื่อเสียงชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จนะแบบนี้เป็นต้นนักรบผู้ยิ่งใหญ่นะไพ่ใบนี้แม่หมอบอกเลยคน เจ้ากรรมนายเวรคุณนะคะอาจจะเป็นนักรบก็ได้นะคะอาจจะเคยเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่มาก่อนก็ได้หรือเขาจะสื่อถึงตัวคุณเดี๋ยวมาดูขยายกันละกันนะคะแต่ไพ่ใบนี้คือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ นะมาดูกันต่อนะคะไพ่ใบนี้จะบอกอะไร สามดาบ โอเค นะคะ สามดาบ ไพ่ ไฮ Empress แล้วก็ Magician แม่หมอ <laughs> นะนั่นแหละนะคะบ่งบอกถึงเขาอาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณก็ได้หรือตัวเขาก็ได้นะคะที่มันมีการเพลี่ยงพล้ำต่อศึกสงครามต่อชัยชนะเนี่ยเพลี่ยงพล้ำต่อตำแหน่งต่ออำนาจต่อชัยชนะแบบนี้เป็นต้นนะคะ รู้สึกเจ็บแค้นนะรู้สึกเจ็บแค้นผิดหวังเสียใจ แบบนี้ตอนนี้เขาอยากเริ่มต้นใหม่อยากเกิดใหม่นะคะอยากไปอยู่ภพภูมิที่ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะ อยากไปอยู่ภพภูมิที่ดีบางคนอย่างว่าแหละคนเราเกิดมามันก็เป็นพวกนักรบเป็นทหารเป็นอะไรกันมาเนาะมันก็เป็นไปได้นะคะ อยากเกิดใหม่นั่นแหละเอาง่ายๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันผู้หญิงคนนี้นะคะ Empress เนี่ยบ่งบอกถึงในเรื่องของการตั้งครรภ์การเกิดด้วย นะ อ๋อ เดี๋ยว คุณเคยทำแท้งไหมชาวราศีกุมลัคนากุม นะคะ บางคนบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำแท้งด้วยนะอันนี้อีกกรณีหนึ่งนะคะอีกกรณีหนึ่งคือแม่หมอพูดไปแล้วส่วนอีกกรณีหนึ่ง เขาอาจจะเคยมาเกิดกับคุณแล้วคุณได้ทำแท้งไป แบบนี้ได้ด้วยนะคะ นะก็อย่าลืมถ้าเกิดเราทำเรารู้ว่าเราทำเราก็ไป อะไรนะไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาซะนะคะเขาอยากจะไปเกิดนะอยากจะไปเกิดใหม่นี่มาดูต่อนะ แม่หมอจะบอกว่าเวลาเราทำแท้งอ่ะเขาก็จะกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราทันทีนะเขาจะอาฆาตเหมือนแบบฆ่าชีวิตเขาเนาะไม่ให้เขามาเกิดแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือทวารกาล่มสลายนะคะ ในเรื่องของการจบสิ้นการพ่ายแพ้อะไรบางอย่าง เขาจะบอกว่าเขาผิดหวังหรือเขาตายเหรอเขาเคยผิดหวังอะไรจากคุณหรือเปล่าหรือคุณเคยทำให้เขาแบบผิดหวังหนักมากเขาตายเพราะคุณเจ็บปวดเสียใจ เจ็บปวดเสียใจสูญสิ้นสูญเสียไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความพังทลายถึงที่สุดเลยนะ มาดูกันต่อนะว่าไพ่ใบนี้จะบอกอะไรอีกนะคะ 8เหรียญ Page of Wands นะคะ แล้วก็ King ถ้วย นะ เขาผิดหวังจากการกระทำของคุณนะคะ หรือจะเป็นเนี่ยเด็กไพ่เด็กขึ้นมาอีกแล้ว จะเป็นอย่างที่แม่หมอบอกไปก็ได้นะ บางคนเคยทำแท้งมานะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็สั่งให้ภรรยาทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แม่หมอจะบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเราไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ เยอะแยะมากมายไปหมดผู้ผูกเวรผูกกรรมเนี่ยเราเกิดมาหลายภพหลายชาตินะคะ บางคนเขาก็กลายมาเป็นกัลยาณมิตรกับเราเราแผ่บุญให้เขาบ่อยเขารับเขาก็เป็นกัลยาณมิตรกับเรา แต่บางคนบางท่านเนี่ยเขายังเจ็บแค้นอยู่เขาก็ยังไม่หายโกรธก็มีนะซึ่งเราต้องทำบ่อยๆแบบนี้นะต้องให้เขาบ่อยๆอ่ะมาดูกันต่อนะคะอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่า เขายังไม่ได้ให้อภัยเขาอาจจะทำให้คุณอะ มีแต่ความทุกข์ความเศร้าความเจ็บปวดก็ได้นะสูญเสียทุกอย่างเงินลูกครอบครัวความรักเนี่ยเขาทำทุกอย่างเลยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็นะอย่างที่บอกเนาะ ก็ทำบุญให้เขาไปนะคะหรือคุณอาจจะเคยพังทลายชีวิตเขามาทุกอย่างเขาสูญเสียทุกอย่างเพราะคุณก็ได้ทั้งเงินทั้งลูกทั้งความรักทั้ง เศรษฐกิจทุกอย่างอะไรแบบนี้ได้เช่นกันนะคะมาดูกันต่อนะคนเรามันผูกเวรผูกกรรมกันไปผูกกันมาทำกันไปทำกันมาเข้าใจไหมถ้าเมื่อไหร่จิตที่เรายังไม่ปล่อยปลดปล่อยหรืออโหสิกรรมให้กันนะแม่หมอบอกเลยมันผูกกันทุกชาติอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้นจิตมันจะบันทึกเรื่องราวบุญบาปการกระทำทุกอย่างไว้ทุกเม็ดเลยนะ มาดูต่อนะคะ โอ้ความสำเร็จนะคะ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่แม่หมอเห็นนะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงการให้อภัยด้วยก็ได้ นะคะการให้อภัยการขอขมาการหยุดการผูกเวรผูกกรรม ขอขมากรรมเขาซะเนาะเหมือนกับว่าเขาก็ยังติดตามอยู่นะเขาก็ยังติดตามอยู่นะคะขอขมาทำบุญให้เขาบ่อยๆแบบนี้ มาดูต่อนะคะไพ่ใบนี้จะบอกอะไร คิงเหรียญ The Fool โอ้ The Fool ก็บอกถึงการเกิดใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะ อยากได้รับผลบุญนะคะรอผลบุญรอการหยิบยื่นนะคะ จะได้พ้นทุกข์จะได้หลุดพ้นจะได้เป็นอิสระต่อกันนี่แบบนี้นะคะแล้วก็จะได้ไปเกิดใหม่แบบนี้เป็นต้นเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาก็ตามคุณมายาวนานเขาอยู่กับคุณมายาวนานแล้วเหมือนกันนะคะ มาดูต่อค่ะ โอ้โห ตามติดทุกฝีก้าวจริงๆ <laughs> ตามติดมานานแล้วนะคะ คอยอยู่เป็นเงาตามตัวเลยแหละนะ ชาวราศีกุมนะคะ เขาอยากเป็นอิสระแล้วนะเวนบัดนี้เวลานี้เขาไม่ได้อยากที่จะผูกติดกับคุณแล้วปลดปล่อยเขาไปทีนะคะ มันก็เหมือนกับว่าถ้าเขายังไม่ได้มีบุญกุศลนะเขาก็ไปไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่ถ้าเกิดว่าคุณแผ่บุญไปสร้างคุณงามความดีแล้วแผ่ให้เขาเนี่ยนะคะ บุญกุศลจะทำให้เขามีความสุขขึ้น มันก็จะทำให้เขาเปลี่ยนภพภูมิ เขาก็จะหลุดจากคุณ เขาก็จะเป็นอิสระไป แบบนี้นะคะ อยากเกิดใหม่นะ จะไปเกิดใหม่ มาดูต่อนะคะ 5ดาบ คิงดาบ โอ้ อยู่เพราะความแค้นนะเนาะ ตอนที่ตายหรือตอนที่อะไรอะ จิตมันคงเครียดแค้นอะ แล้วมันผูกติด มันก็ผูกติดอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ยอมไปไหน มันเป็นอาการนั้นนะ ผูกติดไม่ยอมไปไหน ความเครียดแค้น ความอาฆาต ความโกรธมากๆ แบบนี้เป็นต้น เฝ้าดู เฝ้าตาม เฝ้า ทุกคอยดูทุกอย่างเลยนะคะ คอยติดตาม คอยดูคุณอยู่ตลอดเลย แบบนี้เป็นต้น มาดูต่อนะคะ ไพ่จะบอกอะไรอีกนะคะ โอ้ ศิวะคงคา บางทีเขามาเข้าฝันคุณหรือเปล่าเนี่ยนะ มาหลอกหลอนคุณในความฝันหรือเปล่านะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบฝันเยอะ คิดเยอะ คิดมาก วุ่นวายในสมองอย่างเงี้ย บางครั้งเขาปั่นป่วน ปั่นป่วนในเรื่องของระบบความคิดของคุณแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ มาดูซิไพ่จะบอกอะไร กลางคืนจริงๆเนาะ ส่วนใหญ่นะ ตอนกลางคืนเนี่ย คุณอาจจะ เหมือนกับว่าคุณจะต้องเป็นอะไรบางอย่างช่วงกลางคืน ชาวกุม คิดมาก หนึ่งนะ คิดมาก สองนอนไม่หลับ สามฝัน ถึงคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน ไม่รู้ใครเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวคนนั้น เดี๋ยวคนนี้ เนี่ยชอบฝันแบบนี้หรือเปล่า นะคะ เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับพวกความฝัน เกี่ยวกับพวกสถานการณ์ตอนกลางคืนเนี่ย มันมักจะมีอะไรที่มันแบบว่า หรือคุณอาจจะเห็นอะไรแวบๆแวบๆแบบเนี้ย แบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็แบบ อะไรอะ โดนรบกวนทางจิตใจแบบนี้ก็ได้นะ มันเหมือนกับจิตใจวุ่นวายอ่ะ มันเป็นอาการนั้นนะ คุณดูนะภาพนี้เป็นแต่กลางคืน กลางคืน แล้วก็กลางคืนหมดเลย ภาพนี้ก็เป็นกลางคืน เห็นไหม เนี่ยมันเป็นอันนั้นหมดเลยนะคะ จริงๆเขาอยากจะไปแล้วล่ะนะคะ เนี่ยอยากจะได้รับการปลดปล่อยนะ ความสุข The Star แบบนี้เป็นต้น อ่ะ มาดูกันต่ออีกนะคะ กาลี ปราบมัทุอสูร เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทรมานอยู่หรือเปล่า หรือว่าแบบเกิดเป็นอสูรน่ะ เกิดเป็นอสูร แบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มาดูกันต่อเนาะ มาดูกันต่อ ไพ่ใบนี้จะบอกอะไร Queen of Wands นะคะQueen of Wands 3เหรียญนะคะ แล้วก็ The Sun The Sun ก็บ่งบอกถึงการเกิดนั่นแหละนะ จริงๆไม่มีอะไรเลย เขาอยากสื่อกับคุณ อยากบอกกับคุณแค่นี้แหละว่าอยากไปเกิดใหม่ เหมือนกับแบบให้ช่วย ปลดปล่อยเนาะ ช่วยเหลือเขาแค่นั้นเองนะคะ แต่ใบแรกแม่หมอก็เห็นแล้วนะว่าคุณได้ทำบางสิ่งบางอย่างไปให้เขาแบบถูกอกถูกใจแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่อย่างว่าแหละแม่หมอก็อยากจะบอกว่าคนเรามันมีเจ้ากรรมนายเวรเยอะแยะไปหมดอะนะคะ บางคนก็ปลดปล่อยเราไปแล้ว ให้อภัยเราไปแล้วนะคะ แต่บางท่านยังเจ็บแค้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกเราต้องทำแบบทำบ่อยๆ มาดูต่อ โอ้ เทวาประทานพรเลยนะคะ แม่หมอจะบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรของชาวกุมที่ ได้รับผลบุญของคุณแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวาเป็นพรหมเป็นเทวโลกเนี่ยอยู่ชั้นเทวโลกพวกเนี้ยทั้งหมดเลยอะนะคะ เขากลับมาคอยอำนวยอวยชัยให้คุณนะ ให้มาคอยเขาเรียกว่าอะไรนะคุ้มกันแล้วก็มาคอย ให้พรคุณอะไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรหรือคุณเดือดเนื้อร้อนใจอะไรแบบเนี้ยนะคะบางทีจะทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์เลยก็ได้ชีวิตคุณน่ะจะประสบความสำเร็จหรือแบบเขาเรียกอะไรนะบางครั้งอ่ะมันก้าวหน้าด้วยพลังแบบลี้ลับอ่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นพลังลี้ลับมันจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันหนุนดวงชะตาของคุณนะคะให้ประสบผลสำเร็จ บางคนมีพรสวรรค์ทางด้านอำนาจจิตการสื่อจิต ลางสังหรณ์ sixth sense แบบนี้ได้ด้วย นะคะแล้วอีกอย่างเวลาเขาอวยชัยให้ผลคุณนะเขาจะให้แบบทั้งการงานการเงินชีวิตชื่อเสียงของคุณรุ่งโรจน์ทุกด้านเลยลองสังเกตดูนะชาวกุมนะคะเนี่ยจริงนะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเป็นผลดีจริงๆนะคะลองทำดูผู้ผูกกรรมผูกเวรเรามีเยอะแยะมากมายนะคะแม้แต่การที่บางครั้งจิตเราเองด้วยเหมือนกันบางทีจิตเรามันอาฆาตเนาะคนที่ทำให้เราเจ็บแค้นอะถ้าเรารู้สึกปลดปล่อยได้อย่างเงี้ย มันก็จะไม่เป็นเจ้ากรรมนายเวรอาฆาตกันไปอาฆาตกันมาเนี่ยมันก็จะลดละการผูกเวรไปมันเริ่มจากที่ตัวเรานะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ย สิ่งที่เราทำไปเขาแค้นเราอยู่เขาอโหสิกรรมให้เราทุกอย่างก็กลับกลายมาเป็นมิตรพอเขาเป็นเทพปุ๊บเนี่ย นะคะจะเป็นเทพได้จิตใจต้องดีนะจิตใจต้องดีระดับหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นพอเขาเป็นเทพปุ๊บเนี่ยความโกรธเกลียดความอาฆาตอะไรก็หายไปเขาก็กลับมาช่วยเหลือมาเป็นกัลยาณมิตรมาดลบันดาลสิ่งดีๆให้กับคุณ แบบนี้เลยชัดเจนมากมาดูกันต่อนะ มาดูกันต่อนะคะเหมือนใบแรกอ่ะคุณไปทำอะไรให้เขาถูกใจอ่ะหมายถึงว่า ในเรื่องของการบุญกุศลที่คุณทำอ่ะแม่หมอไม่รู้หรอกทำอะไรแต่สิ่งที่เห็นเขามองว่ามันมีคุณค่ากับชีวิตของเขามากเลยกับดวงจิตดวงวิญญาณของเขามากๆเลยทำให้เขาได้ไปจุติหนึ่งนี่คือจุตินะ ให้ทำให้เขาได้ไปเกิดอ่ะให้เขาได้ไปเกิดในที่ที่ดีแบบเนี้ย ทำให้ได้ไปเกิดในที่ที่ดีไปเกิด สมปรารถนาเขาอะเข้าใจไหมมันเป็นคุณค่ามันเป็นความวิเศษของเขาอะนั่นแหละ เนี่ยเขาอาจจะได้มาเป็นเทพเทวาชั้นสูงแบบนี้ก็ได้ อ่ะมาดูกันต่อนะคะไพ่ใบนี้จะบอกอะไร โอเค จากที่เคยแค้นกันมาเนาะ <laughs> จากที่เคยอาฆาตกันมานะคะ มีความสุขมากตอนนี้บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ มีความสุขคือได้ไปอยู่ในที่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนที่แบบว่ายังตกทุกข์ได้ยากอ่ะแม่หมอก็เชื่อว่ายังเหลืออยู่นะยังเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยส่วนเจ้ากรรมนายเวรที่ไปอยู่ในภพที่ดีอะเยอะมากเลยนะชาวกุมภ์นะคะมาดูกันต่อมาดูกันต่อ หรือว่านะคะอีกมุมหนึ่งที่แม่หมอเล่าเรื่องมาทั้งหมดที่ว่าเขาคอยตามติดอยู่กับคุณมานานมากแล้วนะเขาอาจจะหลุดไปแล้วก็ได้เนี่ยแต่เขาเล่าเรื่องให้ฟังแบบนี้ก็ได้นะคะว่าเขาก็ติดตามคุณอยู่กับคุณมานานมากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มีความสุขดีนะคะมาดูกันต่ออีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ ผีขุนน้ำนะคะนี่การกรวดน้ำการแผ่เมตตานั่นเองโอ้บูชาเทียนสว่างไสวมากๆเลยนะคะเวลาเขาน้อมนำเขาจะน้อมนำให้พรคุณอะเขาจะให้พรคุณแบบมั่งมีสีสุข มากๆเลยนะ ให้คุณตั้งมั่นอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในคุณธรรมความดีมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยโชคลาภสติปัญญาการเงินการทองการทำมาค้าขายทุกอย่างดีหมดเลยนะคะมีรถมีบ้านมีอสังหาริมทรัพย์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีในเรื่องของสติปัญญาด้วยความก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณความก้าวหน้าทางด้านปัญญานะคะสามารถพบทางออกแสวงหาทางออกได้หมดไม่มีตีบตันนะขอให้ชีวิตคุณแบบสว่างไสว แบบนี้เลยนะคะเนี่ยหลังจากที่เรามีการทำบุญแผ่เมตตานะเนี่ยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยเห็นไหมเป็นการทำบุญทำบุญทำบุญทางนั้นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปทำก็ไปทำซะนะเขาจะได้ไปผุดไปเกิดในสิ่งที่ดีๆนะคะแต่ใครที่ทำมาเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าเขาก็มาบอกนะคะสิ่งที่คุณทำไปมันก็คือคุณค่าทางจิตใจเขาถูกอกถูกใจนะคะไปเกิดเป็นเทพเยอะแยะเลยนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะ โอ้ท้าวกุเวนนะคะพระแม่กาลีมาอีกแล้วปราบมารมาอีกแล้ว <laughs> พญาครุฑแล้วก็เจ็ดนารีพลักนี่นางกวักนะกวักโชคกวักลาภนะคะสิ่งดีๆนี่พระท้าวกุเวนมานะคะมีธรรมจักรขึ้นมาด้วยนะคะเหมือนขอสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละหรือแม้แต่กระทั่งคุณขอพรอะไรนะคะเขาก็ขอให้คุณสำเร็จสมความปรารถนาในสิ่งนั้นๆอะไรแบบนี้แหละนะคะ สำเร็จสมความปรารถนาผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ค้าขายดีมีโชคลาภชนะอยู่เหนือหมู่มารทั้งหลายทั้งปวงแบบนี้เป็นต้นแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือความดีอ่ะก็ชนะความชั่วคุณธรรมชนะ อธรรมธรรมะชนะอธรรมจะเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็นี่มีท้าวกุเวนขึ้นมาไม่มีใครทำอะไรได้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดูแลคุณ แบบนี้แล้วก็ให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองสุขสมบูรณ์สบายนะโอเคก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็คอมเมนต์ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ